โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะว่ามีกิจกรรมไหนใหม่เข้ามา สำหรับกิจกรรมในเกม ROV ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็คือ สมบัติจอมราชัน การันตีภายใน เก้า ช่อง เลือก หนึ่ง skin ไปเลย ก็มีของคิวเลน ซูก้า แล้วก็มีวอลคาร์ด พิเศษเล่นครบ ห้า ครั้งเพียง เก้าสิบเก้า คูปอง เลือกรับ หนึ่ง skin เลยทันที ก็มีของกิลเดอร์กับฟลอเรนติโน ระยะเวลากิจกรรมก็คือ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เนาะ ก็มีระยะเวลากิจกรรมนานพอสมควรเลย กิจกรรมนี้เริ่มต้นที่ สาม คูปอง โอเค เดี๋ยวเข้าไปในหน้ากิจกรรมกันนะ โอเคครับ พอเข้ามาได้แล้วในหน้ากิจกรรมก็มีหน้าตากิจกรรมประมาณนี้เนาะ แล้วตรงมุมบนขวาที่เป็นรูปเอมิลี่อ่ะ ก็คือเราสามารถเลือกได้เนาะว่าจะรับของรางวัลเป็นอะไร อาจจะเป็นฮีโร่หรือ skin ก็ได้ แล้วก็อันนี้เราเลือกเป็นเอมิลี่นะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูพวกกฎกติกาของกิจกรรมนี้กันนะ มันอยู่ตรง question mark นี่ มาที่กฎกติกาเนาะ ก็คือระยะเวลากิจกรรมก็คือ เก้า พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะ แล้วก็ผู้เล่นจะได้รับสิทธิ์ในการเลือกไอเทมหนึ่งชิ้นที่ต้องการเพื่อเข้ามาในกระดาน ข้อ สาม ใช้ สาม คูปองเพื่อทำการเล่นกระดานครั้งแรก คูปองที่ใช้ในการสุ่มจะเพิ่มตามจำนวนครั้งที่ใช้เล่นจนกว่าจะทำการรีเซ็ต ข้อ สี่ ผู้เล่นจะรับฟรี หนึ่ง สิทธิ์เพื่อเปิดหีบสมบัติฟรี หลังจากนั้นทุกการเล่นกระดานด้านซ้าย โดยเมื่อเปิดหีบสมบัติครบ ห้า ครั้ง ผู้เล่นจะสามารถเลือกรับ หนึ่ง skin ระหว่างกิลเดอร์ แล้วก็หรือฟลอเรนติโนนะ ก็เลือก หนึ่ง อัน โดยสามารถรับได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นตลอดเวลาตลอดระยะเวลาของกิจกรรม หากได้รับ skin นี้ไปแล้วครบ ห้า ครั้งจะไม่สามารถแลกรับได้อีก โอเค เดี๋ยวมาดูที่กฎข้อต่อไปกันดีกว่านะ ก็น่าจะเป็นข้อที่ ห้า นะ สำหรับกฎข้อที่ ห้า คือ ผู้เล่นจะสามารถรีเซ็ตกระดานต่อเมื่อได้รับรางวัลใหญ่ ตาอัญเชิญ skin จอมราชันเนาะ ก็มีคิวเลน มีซูก้า แล้วก็มีวอลคาร์ด หากผู้เล่นมี skin ทั้งหมดอยู่แล้วจะได้รับเป็นคัมภีร์ขั้นสูงแทน ยี่สิบ เล่ม คุ้มไหมเนี่ย ต่อไปข้อ หก เมื่อผู้เล่นกดรีเซ็ตจะสามารถเล่นเพื่อรับรางวัลใหญ่ตาอัญเชิญ skin จอมราชันได้อีกครั้ง แต่ไม่สามารถรับ skin ในหีบสมบัติได้อีก ข้อ เจ็ด คูปองที่ใช้ในกิจกรรมนี้จะไม่ถูกรวมกับกิจกรรมใช้คูปองอื่นภายในเกม อือฮึต่อไปไปดูข้อที่แปดกันนะปึ๊บเออโอเคได้ละ ข้อที่แปด ก่อนเข้าร่วมกิจกรรมกรุณาตรวจสอบพื้นที่ในกล่องจดหมายของคุณ ทางระบบจะไม่มีการชดเชยใดๆ หากคุณไม่ได้รับไอเทม เนื่องจากไม่มีพื้นที่ในกล่องจดหมาย ของรางวัลจะถูกส่งไปยังกล่องจดหมายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้โปรดทำการตรวจสอบของรางวัลที่ต้องการแลกทุกครั้ง ถ้าหากมีปัญหาโปรดติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้ที่เว็บนี้นะ โอเค ข้อเก้า ฮีโร่ถาวรที่มีโอกาสได้รับก็ในกิจกรรมนี้ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ โห เราว่าเยอะมากอะ ก็จะได้ฮีโร่ในอีกราคาหนึ่งเนาะ ใครสนใจก็ลองมาดูกันได้นะ เราว่ามันเยอะมากเลย ไอริมูลาดเรียวมา โอ้โห เยอะจริง แล้วก็ skin ถาวรที่มีโอกาสได้รับในกิจกรรมนี้ โอ้แต่เป็นสีเทามองยากจัง แต่ว่าดูเยอะอยู่นะ ชื่อเยอะจริงๆนะเนี่ย โห โอเค ต่อไปก็คือโอกาสในการได้รับไอเทม ฮีโร่และ skin ถาวร สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ลูกแก้ว หินเลื่อนขั้น คัมภีร์ ชิ้นส่วนรูน หรือชิ้นส่วนลึกลับอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ก็รู้แหละว่าน่าจะออกไอ้ลูกแก้ว หินเลื่อนขั้น คัมภีร์ ชิ้นส่วนรูนเนาะ แล้วก็ชิ้นส่วนลึกลับ โอเค เดี๋ยวลองมารีวิวกิจกรรมนี้ทุกคนดูกันนะ โอเค เดี๋ยวลองกดออกแล้วก็เดี๋ยวมาลองเล่นกิจกรรมนี้ขึ้นเลยแล้วกันเนาะ ก็มีอยู่ประมาณ พันเจ็ดร้อย เนาะ เราก็ไม่ค่อยได้สนใจ skin เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าจะมาลองรีวิว skin เอ้ย รีวิวการสุ่มให้ดูแล้วกันเนาะ อึ๊บ โอเคฮะ เดี๋ยวมาสุ่มเลย ฮี โอ้ Butterfly อ่ะ โอเค มาสุ่มครั้งที่สองต่อ คัมภีร์ โอ้ย จะได้ไหม จะได้ฮีโร่หรือ skin ไหม เอ้ย ลูกแก้ว อือฮะ อ๋อ หินนาคอแท้ อ่ะ ครั้งสุดท้ายละ โอ้โห แบบเปลี่ยนชื่อ <laughs> โอ้ย แทบไม่ได้เลย โอเค ก็ สำหรับร้อยคูปองก็ โอ้ย อ้าว ปุ่มหลุดเหรอ สำหรับร้อยคูปองก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปรับของได้ในหน้ากล่องจดหมายแล้วกัน อือฮึ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหมดสุ่มหมดกิจกรรมนี้มันจะเสียไปกี่คูปอง ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ โอเค เดี๋ยวไปที่กล่องจดหมายก่อนแล้วกันนะ ก็กดรับไอเทมทั้งหมด ชึบ โอเค ก็ได้เยอะอยู่นะ สำหรับรายกิจกรรมนี้ โอ้ ร้อยคูปอง ก็ได้ประมาณนี้ คัมภีร์ทั่วไป คัมภีร์ขั้นสูง หินนาคอส ลูกแก้ว อ่า แล้วนี่ก็เลือก เราก็คงเลือกกิลเดอร์เนาะ เพราะว่าไม่มีกิลเดอร์ นี่นาเลว กิลเดอร์ ชิง โคตรเท่ เหมาะนะเราว่าเหมาะ อืม โอเคเราก็ไปดูสมบัติอื่นๆฮึบ ที่เหลือก็ อืม บัตรเปลี่ยนชื่อ หินนาคอส นะ ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่ามีตัวละครไหนบ้าง
Battle is life. Real heroes eat three square meals a day.
Light is fleeting. Darkness is forever.
I can bench press forty gold bars. Ah. Huh. Shall I compare thee to a summer's day?
โอเค ก็มีทั้งหมด ห้า ฮีโร่เนาะ ห้า skin ที่แจกใน ไม่แจกก็ใช้คูปองซื้อนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกิลเดอร์ทุกคนดูกันนะ งั้นไปดูใน gameplay กันเลย โอเค มาดูกิลเดอร์กันนะ ก็ ก็เป็นน่า น่าจะไม่ผิดน่าจะเปลี่ยนแค่ชุดนะ อืม ถ้า warp ก็ไม่มีอะไร skill น่าจะเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวเราลองดูอีกทีนึง แต่คิดว่าน่าจะเหมือนเดิมนะ อ่า ดูดู นี่แน่ เฮ้ย อ่า ถ้าโจมตีปกติก็ประมาณนี้ อุ้ย แรงอยู่นะ <laughs> เมื่อแต่กิลเดอร์ก็เป็นตัวที่แรงนะ แต่โดนปรับมาปะ ไม่แน่ใจนิดนึง นี่แน่ ปุ้ง นี่ ulti อุ้ย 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 เกือบแล้ว นี่แน่ นี่แน่ เก็บได้แล้ว เนาะ ก็ skill ต่างๆก็เหมือนเดิมเนาะ ก็น่าจะเปลี่ยนแค่ชุด แต่เราว่ามัน มันเหมาะนะสำหรับกิลเดอร์เราว่าอันนี้เหมาะ เพราะว่าท่าส่วนใหญ่ก็เป็นแบบ เป็นท่าที่ดูใช้พลังเยอะ เหมาะกับ สายดำ เรียกในยูโดหรอ หรือเทควันโดประมาณเนี้ย อุ้ย เท่อยู่นะ ใครสนใจก็ไปเล่นกันได้ เพราะว่ากิจกรรมนี้ก็ได้ง่ายอยู่นะ ร้อยคูปองก็ได้แล้ว น่าจะทำกันได้ง่ายๆ สบายๆเลย ปุ่ง นี่เนี่ย อันนี้ ulti อืม นี่เนี่ย นี่เนี่ย อุ้ย เจ็บนะ โอ้ย ปุ้ง เฮ้ย นี่เนี่ย โอ้ย เฮ้ย อ้าว ไปซะแล้ว โอเค สำหรับกิลเดอร์ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ อืม สำหรับ skin อื่นก็เรายังไม่มีฟอร์เรนเนาะ ก็เลยยังไม่ได้รีวิวฟอร์เรนทุกคนดูกัน อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ใครรู้บ้างว่าเหมากระดานเสียเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เราก็อยากรู้เหมือนกัน เผื่อจะไปเหมา แอบแอบดูซูก้าไว้อยู่เหมือนกันนะ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนๆด้วย มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ
Rèn cho ta ngựa sắt cùng giáp sắt.
Light is fleeting. Darkness is forever.